สวัสดีครับผมชนะของสุเดชนะฮะวันนี้เราจะมาแกะของกันนะฮะก็เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอะไรฮะสำหรับ คนที่ชอบถ่ายงานนะฮะใน สตูดิโอหรือว่าในที่บ้านหรือว่าในข้างนอกนะผมว่ามันก็น่าจะจำเป็นนะอันนี้ต้องบอกว่าผมถ่ายอยู่ในห้องตลอดก็ บางทีก็มีช่วงที่ ไปอยู่ไกลกล้องมากเกินไปตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์กล้องอยู่นะฮะไมค์จากกล้องตัวเนี้ย Sony ZV-1 นะฮะก็อาจจะต้องเปิดเสียงมันมากพอสมควรนะเดี๋ยวนี้มาแกะดูว่าข้างในมีอะไรนะฮะอันนี้ส่งมาจาก ประเทศจีน อีกแล้ว ก็แพ็คมาค่อนข้างดีนะ โอ้ ไอ้ข้างนอกมันไม่เหนียวฮะเหนียวข้างใน มันก็คือ อันนี้น่าจะมานานแล้วฮะไม่ได้เพิ่งจะมาในตอนนี้ก็ Saramonic นะฮะ Saramonic Pro B2 B2 นั่นเองนะฮะมันเป็นรุ่นที่ มีจอด้วยนะฮะอันนี้ของใหม่แกะกล่อง เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูว่าเสียงที่เราพูด จากไมค์กล้องปกตินะฮะกับใส่เจ้า Saramonic เนี่ย มันจะ เสียงดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เคยใช้เหมือนกัน ส่วน อันนึง อันนี้คือเขาแถมมาเป็นแถมมาใหม่ของโบย่า นะฮะอันนี้ของแถม สามารถเสียบพวกโทรศัพท์อะไรใช้ได้เลยอันนี้ โอเคมาดูข้างในกันโอ้ก็ซีลมาค่อนข้างกล่องแบบไอ้นี่เลยนะ กล่องแบบว่าซีลมาใหม่เลย โอเพนตรงนี้ ไม่ต้องห่วงฮะ ยังไงก็ Saramonic ก็ made in China อยู่แล้ว แต่นี้ที่ซื้อมากับ เป็น Boya Official นะครับผมไม่แน่ใจว่า Saramonic กับ Boya นี่เขาเป็นอะไรกัน นะฮะ เป็นค่ายเดียวกันหรือว่าไง อ๋อยังมีกล่องอีกฮะข้างใน โอ้โห แน่นมาก แน่นจนดึงไม่ออก โอเค ก็ข้างในเป็นแบบนี้ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้ ถือว่าเขาทำแพ็กเกจมาค่อนข้างที่จะรายละเอียดเยอะพอสมควร แกะไงวะ น่าจะดันออกไปเฉยๆ แน่นดี ดันข้างหน้าก็ไม่ออกอ๋อเป็นแม่เหล็กมันแม่เหล็กอ๋อผมก็ดันเข้าไป <laughs> อ้าวมันเป็นแบบนี้กันอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ นี่ เปิดมาก็มี อันนี้น่าจะเป็นพวกสติ๊กเกอร์หรืออะไรอย่างนี้นะฮะเป็น ผ้านะ อันนี้เป็นอย่างนี้เลย เป็นเคสเลยนะฮะ เคสอยู่ในนี้ ก็ด้านในอะไรมีอีกเป็นกล่องแบบนี้นะฮะ ดึงออกมาดูหน่อย นี่น่าจะเป็นอุปกรณ์พวก accessory ที่เป็นสายเป็นอะไรมากกว่าเดี๋ยวแกะดูก่อนนะ อ๋อ ใช่ฮะเป็นพวกสายแล้วก็เป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรอะตัวกันลมตัวกันลมอะไรอยู่ในนี้หมด สาย ก็มีสายแบบหลายแบบมันก็สายชาร์จด้วยนะฮะตัวนี้ไม่มี ชุดชาร์จที่เป็นแท่นชาร์จนะฮะ มาดูในกล่องกันว่ามันเป็นยังไงนะ แพ็กเกจเขารายละเอียดเยอะมากนะครับอ๋อมีข้างในอีก <laughs> ยังไม่หมดมีข้างในอีกแกะเข้าไปอีก นี่คือเคสข้างนอกมีเคสข้างในอีก เอ๊ะหรือเป็นตัวชาร์จด้วยนะอันเนี้ยอ๋อเป็นตัวชาร์จด้วย เป็นตัวชาร์จด้วยนะฮะเป็นกล่องชาร์จด้วย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกล่องชาร์จ นี่เลยสวยงามมากฮะ ราคาที่ผมสั่งมามันจะ 7,000 กว่าบาทนะฮะ 7,000 ไม่ถึง 8,000 อ่ะอันนี้ เขาส่งให้ฟรีนะฮะสำหรับ Boya Official แล้วก็ แถมตัวนี้ด้วย ดูว่าลองแกะดูก่อนนะตัวหนึ่งTX คือ ตัวรับนะฮะ ตัวรับ แบบนี้ สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะอะไรเลย ก็มีไมค์อยู่ในตัวแบบนี้อยู่แล้วนะฮะมีไมค์อยู่แล้วก็มีช่องเสียบที่จะเป็นเสียบตัวไมค์ in line in อื่นๆสามารถใช้ได้ นะฮะแล้วก็เป็นคลิปหนีบ ตัวชาร์จนี่ยังไม่ได้แกะนะฮะนี่ข้างๆเห็นไหมฮะมันยังมีสติ๊กเกอร์สีฟ้าอยู่ยังไม่ได้แกะคือมันต้องเข้ามาชาร์จในชุดชาร์จตรงนี้ ที่มีขั้วอยู่ตรงนี้ เขายังไม่ได้แกะเลยแต่ว่าเอ๊ะมันเช็คได้ไงว่ามีไฟแสดงว่าตัวนี้มันอาจจะแท่นชาร์จมันมีไฟอยู่เหรอ อันนี้ไม่รู้เลยนะฮะ ก็ ง่ายๆเลย หนีบไว้กับเสื้อนะฮะ มาเดี๋ยวเรา ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามมันก็หน้าตาเหมือนกันฮะ อ๋อพอใส่เข้าไปไฟมันติดฮะแบบนี้ อ๋อผมตอนแรกผมไม่รู้นะว่ามันจะมีตัวชาร์จให้ด้วยนี่ได้ทั้งชุดชาร์จได้ชุดเต็มเลยนะเนี่ย แจ๋วเลย อันนี้คือเครื่องส่ง โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า ไม่มีเสียงอะไร <laughs> มาลองกันดูว่าเนี่ยเสียงที่ผมพูดนะปัจจุบันตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นใช้ไมค์ตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวผมเซตใส่นิดนึงก่อน โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมก็ต่อเจ้าไมค์ Saramonic เรียบร้อยนะฮะ รุ่นอะไรจำไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ ก่อนอื่นที่เราจะใช้งานนะฮะเราต้อง pair มันก่อนนะฮะตัวนี้มันจะมีปุ่มคำว่า pair นะฮะอยู่ตรงนี้ นะฮะมันถึงจะเชื่อมต่อสัญญาณให้เราจาก ตัวส่งสัญญาณแล้วก็ตัวรับสัญญาณแล้วก็เป็นชุดชาร์จด้วยอันนี้แจ่มมาก นะฮะ สวยเลยนะฮะอันนี้คือใช้ไมค์ ทั้งได้ทั้ง2ตัวนะฮะสามารถเปิดพร้อมกันได้2ตัวตอนนี้ใช้ volume ประมาณ3นะฮะ ที่อยู่ในห้องตอนนี้ เดี๋ยวจะลองไมค์อีกตัวหนึ่งว่ามันจะดังพร้อมกันไหมนะฮะ เปิดไมค์ตัวหนึ่งก่อนตอนนี้มันติดอยู่หรือเปล่า test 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 มีสัญญาณอยู่นะ มันอาจจะดังมันมิววันหนึ่งหรือเปล่า อ๋อติดทั้งคู่นะฮะติดทั้งคู่ใช้ได้ ติดทั้งคู่ พูดสิสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์
สัมภาษณ์
พูด พูดอะไรก็ได้ครับ พูด เวลาให้พูดไม่พูด
สัมภาษณ์เด็กดี
นี่คือใช้ไมค์ตัวที่2นะฮะ พูดมา
พัดลม
อันนี้ไม่รู้อันนี้ตั้งอยู่ที่ ตัว B นะฮะตั้งอยู่ที่5นะฮะความแรงนะฮะ5แต่ส่วนตัวเนี้ยแค่3เองนะฮะที่ติดอยู่กับตัวผม ผมว่าน่าจะดังพอสมควรนะถ้าดูจากแถบที่ของกล้องวิ่งอยู่ประมาณนั้นนะอันนี้ใช้ได้ดีมาก เอาให้เล่นไม่ได้ครับโอเคเรียบร้อยแล้วก็สำหรับการเทสเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังเสียงตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะว่าออกมาเป็นยังไง อันนี้ก็สวยงามแล้วก็เอาไปใช้งานข้างนอกได้นะฮะไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดว่าวันไหนผมมีโอกาสที่จะไปข้างนอกเดี๋ยวเราจะใช้ไมค์ตัวนี้กันนะฮะว่ามันเป็นยังไงอันนี้ตอนอยู่ในห้องนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ คลิปนี้ก็ ทีนี้ไม่ได้ติดตัวกันลมด้วยนะ ดูว่า ตอนนี้มันมีลมหรือเปล่า ไม่เล่นครับไม่เล่นเล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ อย่างนี้ผมลองส่องใส่พัดลมนะฮะ เอาใส่ตัวกันลมจะเป็นยังไง กดเข้าไปเฉยๆนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ <laughs> แล้วผมใส่จ่อไปในพัดลมนะ เรียกว่าเสียงมันหายไปเลยนะฮะเสียงจากพัดลมมันไม่น่าจะได้ยินแต่เดี๋ยวตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ถ้าดูจากสัญญาณนะฮะเดี๋ยวผมเปิดดูก่อน ไอตัวที่กันลมเนี่ยมันใช้ได้จริงๆนะ
น้องเอาติ๊กเกอร์
ไม่ใช่ งาน เห็นไหมฮะ นี่ตัวสัญญาณที่มันวิ่งอยู่ นะมันจะมีสัญญาณอยู่นะฮะข้างหน้า แล้วผมมาจ่อไปในนี้ไอตัวนี้ไม่ขึ้นเลยฮะเนี่ยไม่มีสัญญาณขึ้นเลย ส่วนตัวนี้ นี่เลยมาเป็นพวงเลยฮะ แสดงว่าตัวนี้มันกันลมได้จริงๆนะเนี่ยกันลมได้จริงๆแต่เสียงก็ไม่ได้ขาดหายไป นะ โอเค ก็สนุกดีนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันว่าเราจะไปถ่ายทำข้างนอกแล้วก็ใช้ไมค์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ